เมื่อวานนี้การแถลงข่าวของทางสถาบันวัคซีนแห่งชาติก็พูดถึงฟ้าทลายโจรด้วย ก็จะไปตรงกับการแถลงของรองอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกคุณหมอปราโมทย์ เสถียรรัตน์ซึ่งแถลงร่วมกับดร.สุภาพร ภูมิอมรผู้อำนวยการสถาบันชีววัตถุกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ คุณผู้ชมครับสรุปแล้วนะฮะเขาไปทดลองฟ้าทลายโจรแล้ว ฟ้าทลายโจรมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อและยับยั้งการแบ่งตัวของไวรัสโควิด สิบเก้า ได้จริงครับ เป็นขั้นตอนของการทดลองในหลอดทดลองนะครับยังไม่ใช่การทดลองในคนแต่การทดลองในหลอดทดลองนี้ทำให้สรุปได้แบบนี้คุณผู้ชม คำว่าฆ่าเชื้อและยับยั้งการแบ่งตัวนั่นแปลว่าจะกินฟ้าทลายโจรก็ต่อเมื่อคุณมีอาการป่วยแล้ว เป็นไข้แล้วสันนิษฐานว่าตัวเองติดหวัดหรือติดโควิด สิบเก้า กินฟ้าทลายโจรได้แต่มันไม่ใช่ยาอายุวัฒนะที่กินป้องกันครับบางคนมีความเชื่อแล้วตอนนี้กินใหญ่เลยครับ
กินเพื่อป้องกัน
กิน กินเพื่อป้องกันกินกันทุกวันไม่มีผลใดๆฟ้าทลายโจรไม่มีผลในการป้องกันแต่มีผลเมื่อเชื้อไวรัสเข้ามามันช่วยยับยั้งและฆ่าได้ ดังนั้นแพทย์แผนไทยออกคำแนะนำนะครับว่าให้รับประทานทันทีเมื่อมีอาการคล้ายกับไข้หวัดใหญ่คือมีไข้ไอเจ็บคออ่อนเพลียให้กินวันละสี่แคปซูลวันละสี่ครั้งหลังอาหารและก่อนนอน การทดลองในคนกำลังเริ่มดำเนินการนะครับตอนนี้กำลังผสานกับความร่วมมือกับสถาบันบำราศนราดูรโดยเริ่มทดลองในกลุ่มคนที่มีอาการน้อยอยู่คือผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เดี๋ยวรอผลสรุปก็น่าจะอยู่ในช่วงกรกฎาคมนี้ตอนนี้เริ่มสำรองไว้แล้วนะครับหนึ่งล้านแคปซูลสำหรับบุคลากรสาธารณสุขและผู้ดูแลผู้ป่วย ห้ามใช้ฟ้าทลายโจรในหญิงตั้งครรภ์และให้นมบุตร ส่วนคนที่มีไข้เจ็บคอถ้าคุณอ้าปากแล้วมีจุดหนองอยู่ในคอนั่นแปลว่าคุณติดแบคทีเรีย ก็ห้ามใช้เช่นเดียวกัน ใช้เฉพาะคนที่มีอาการเหมือนเป็นหวัดและติดไวรัสนะฮะและใช้เมื่อมีอาการเท่านั้นไม่ใช่กินทุกวัน